เรามาอัปเดตนิดนึงนะครับกับโต๊ะข่าวประชาสัมพันธ์นะครับช่วงที่เราจะมาตามข่าวประชาสัมพันธ์แวดวงคาทอลิกงานฉลองวัดและก็กิจกรรมที่น่าสนใจด้วยกันนะครับนี่ เรื่องแรกนี่ก็อย่างที่พี่น้องทราบนะครับก็มีประกาศ สภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยเรื่องการจัดพิธีทางศาสนาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ใน ประเทศไทยพระศาสนจักรคาทอลิกประเทศไทยก็มีการกำหนดเวลาไว้นะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่30ตุลาคมเนี่ยโอกาสที่ ครบวัน สวรรคต7วันนะครับเขาเรียกว่าสัตมวารเนี่ยก็จัดไปแล้ว1วันเดี๋ยววันที่7พฤศจิกายนก็จะครบ15วันวันที่12ธันวาคมก็จะครบ50วันนะครับตามวัดคาทอลิกต่างๆก็จะมีพิธีที่จะรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยนะครับแต่ว่าจะมีพิธีบูชาขอบพระคุณถวายเป็นพระราชกุศลอย่างเป็นทางการเลยในนามของพระศาสนจักรคาทอลิกนะครับ จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่13ธันวาคมเวลา 5 โมงเย็นนะครับที่อาสนวิหารอัสสัมชัญบางรักก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลได้ในโอกาสนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ มิสซาวันศุกร์ต้นเดือนที่วัดน้อยพระจิตเจ้านะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับก็7พฤศจิกายนเวลาเที่ยงครึ่งนะครับคุณพ่อสมศักดิ์ตู้สำราญคุณพ่ออาร์ตเป็นประธานนะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดให้กับพี่น้องที่พ่อเพิ่งส่งข่าวเมื่อวานวันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนแปลงนะครับวันที่ศุกร์ที่5ธันวาคมศุกร์ต้นเดือนนะครับเวลาเที่ยงครึ่ง คุณพ่อพจนาถนิรมนทินวงศ์เป็นประธานนะครับส่วนพ่อจะ ขยับไปเป็นประธานในวันศุกร์ต้นเดือนนะครับวันที่2มกราคม2026นะครับเปิดปีใหม่มาเจอกับพ่อได้ที่วันศุกร์ต้นเดือนนะวัดน้อยพระจิตเจ้านะครับ แล้วก็วันเสาร์หน้านะครับฉลองวันนบุญเทเรซาหนองจอก8พฤศจิกายนมิสซาเวลา 10:30 น.โดยพระคุณเจ้าพิบูลนะครับแล้วก็วันเดียวกันช่วงบ่ายนะครับจะมีกิจกรรมจาริกแห่งสันติตามรอยบุญญราศีไทยไม่แน่ใจว่าที่บ้านเนนใหญ่แสงธรรมนี่มีไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วยไหมครับที่สักการสถานเนาะ
มีครับพวกเราก็ไปร่วมด้วยครับ
มีเนาะ
ไปร่วมด้วยนะครับแสดงว่าสัปดาห์นั้นนี่ไม่ได้ไป
เราก็ไป
ทำงานอภิบาล
ช่วงเช้าครับ
อ๋อช่วงเช้าไปร่วมนะครับ แต่เขาก็มีกิจกรรมช่วงบ่ายด้วยเนาะนี่
ใช่ครับ
ช่วงบ่ายที่ เริ่มที่วิทยาลัยแสงธรรมที่บ้านเนนใหญ่แสงธรรมเลยนะครับ เฝ้าศีลมหาสนิทอวยพรศีลมหาสนิทแล้วก็มีการเดินจาริกไปจนไปกระทั่งมิสซาที่สักการสถานนี่เวลา 6 โมงเย็นนะครับพี่น้องก็ไปร่วมได้สแกน QR Code นี้เพื่อ ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็นี่วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนครับ เวลา 10 นาฬิกาชวนพี่น้องนะครับ ร่วมพิธีเจิมถวายวัดพระแม่มหาการุณครับ โดยพระคุณเจ้า
เอ๊วัดใครเอ่ย
วีระอาภรณ์รัตน์นะครับ หลายท่านเนี่ยวันนั้นพ่อก็ได้รับเกียรติไปร่วมด้วยนะครับ ก็ไปเจอกันได้นะครับ หลายท่านอาจจะงงว่า เอ๊ะ พ่อมีพิธีนี้ด้วยเหรอ พิธีเจิมถวายวัด
ใช่ครับตอนนี้กำลังจะถามพ่ออยู่
สงสัยไหม นะครับ
<chuckles> เออมีเจิมถวาย
จะบอกว่า ธรรมเนียมประเทศไทยเนี่ยไม่มี เพราะว่าเราจะมีพิธีเปิดเสกวัดเลยใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นวัดที่
ใช่
สร้างใหม่หรือว่าบูรณะครั้งใหญ่ก็จะเรียกว่าพิธีเปิดเสกวัดนะครับ แต่ว่า พิธีเจิมถวายเนี่ยจะใช้กับอาสนวิหาร อย่างตอนที่อาสนวิหารอัสสัมชัญ บูรณะครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็มีการ ทำพิธีเนี่ยนะครับ ก็ใช้เรียกว่าพิธีเจิมถวายอาสนวิหาร พิธีถวายอาสนวิหารอัสสัมชัญนะครับ แต่ว่าธรรมเนียมเนี่ยก็มีอยู่ในประเทศอิตาลีด้วยนะครับ คุณพ่อเจ้าวัดพระแม่มหาการุณก็เป็นชาวอิตาลี อิตาเลียนนะครับ คณะอะไรครับ บราเดอร์เสือ ในฐานะที่เคยฝึกงาน คณะปีเมนะครับ ได้ยินเสียงเพราะปิดไมค์ คณะอะไร คณะ
ปีมีครับ
ปีเมนะครับ นี่ ท่านก็ เป็นชาวอิตาเลียน ก็เลยอยากจะ
ใช่
นำธรรมเนียมนี้มาใช้กับวัดนี้ด้วยนะครับ ก็หลังจากบูรณะครั้งใหญ่นั่นเองนะครับ นี่วัดนี้ก็เรียกว่าพิธีเจิมถวายวัดพระแม่มหาการุณ พิธีการอะไรเป็นยังไงจริงๆส่วนตัวพ่อก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยววันนั้นก็จะไปร่วมด้วยนะครับ พี่น้องที่สะดวกก็เรียนเชิญนะครับ เพราะว่าจึงบอกว่าวัดนี้ก็เป็น วัดที่พิเศษที่สุดในประเทศไทย วัดแห่งเดียวในประเทศไทยที่พระบาทสมเด็จ
ในหลวง
พระเจ้าอยู่หัวเสด็จ
รัชกาลที่ 9ทรงเปิดเสก
เปิดทำพิธีเปิดวัด นะครับ
อ่า
เปิดวัดนี่เป็นวัดเดียวเลยนะ
ก็เหมือนกับ
แต่ว่าพระองค์ท่านก็เสด็จไปเยี่ยมเยือนวัดต่างๆ
บูรณะ
แต่ว่ามาพิธีเปิดเนี่ย
ราชการ
วัดเดียวในประเทศไทยนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์วันเดียวกันเลยครับ มีพิธีมิสซาที่วัดนบุญโทมัสมัทธิอัส พระราม2 หลายท่านอาจจะงง อุ๊ย มีวัดนี้ด้วยเหรอพ่อ เพราะว่าเป็นวัดใหม่เลยครับ โดยคุณพ่อธนุเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกนะครับ วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นวันเริ่มเปิดใช้งานวัด แต่ยังไม่ได้เป็นการเสกวัดนะ เปิดใช้งานวัด เปิดมีถวายมิสซาครั้งแรกเลยนะครับ บริการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆพี่น้องที่อยู่ในโซนพระราม2ก็
อื ม
ไป เสิร์ชในแมปได้นะครับ ก็ขึ้นวัดนบุญมัทธิอัสพระราม2 เวลา 10 นาฬิกานะครับ แล้วก็เวลา 15 นาฬิกา แล้วก็วันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ที่มีกิจกรรมอันนี้อาจารย์พี่ตัวก็ฝากมา ดร.ปฏิสรนะครับ บอกว่าเชิญทุกท่านมาร่วมเสวนาในหัวข้อ Inculturation คาทอลิกไทยนะครับ เป็นไทยได้แค่ไหนนะครับ ก็มี วิทยากร4ท่าน 3 ท่านนะครับ ก็จัดที่ หอประชุมใหญ่ตึกบ้านศูนย์เซเวียนะครับที่วัดบ้านเซเวียนั่นเองพี่น้องก็ไปร่วมกิจกรรมนี้กันได้นะครับสมัครใน QR Code ไปแล้วก็มีค่าลงทะเบียน550 บาทนะครับ แล้วก็วันเดียวกันก็มีการตรวจสุขภาพที่ศูนย์หลุยส์โชเวคลินิกเวชกรรมนะครับในซอยหมอศรีถนนเพชรเกษมตรงข้ามบ้านเนนใหญ่แสงธรรมเลยนะครับก็มีให้บริการตรวจน้ำตาลในเลือดตรวจรักษาโรคทั่วไปแช่เท้าประคบหม้อเกลือนะครับมีตรวจช่องปากและฟันด้วยในครั้งนี้นะครับวันที่15พฤศจิกายน 7 น.ถึง 11 น.30 น.นะครับ แล้วก็อันนี้ฝากประกาศจาก คณะกรรมการคาทอลิกเพื่อคริสตศาสนธรรมนะครับแผนกคริสตศาสนธรรมคุณครูทัศนีก็ฝากประกาศมาว่าวันเสาร์ที่15และ22พฤศจิกายนนะครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์นักบวชครูจิตาภิบาลครูคำสอนครูคาทอลิกหรือแม้กระทั่งพี่น้องฆราวาสนะครับที่สนใจก็มารับการอบรมความรู้เกี่ยวกับหนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกภาคที่4นะครับเล่มโตๆเนี่ยเขามี4ภาคนะครับอันนี้ก็ดำเนินมาถึงภาคที่4แล้วนะครับวิทยากรก็มีพระคุณเจ้าวีระอภรรัตน์และก็คุณพ่อวสันต์พิรุณวงศ์นะครับสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนแล้วก็เข้ากลุ่ม LINE ได้เลยนะครับ แล้วก็ นี่วันพุธพฤหัสที่20พฤศจิกายนนะครับแผนกพระคัมภีร์เขาก็มีกิจกรรมให้น้องๆได้รู้จัก AI ในการเรียนรู้พระคัมภีร์คาทอลิกจัดขึ้นที่บ้านผู้หวานนะครับ 8:30 นถึง 12 น.นะครับก็สแกน QR Code ติดตามไปได้วันที่23พฤศจิกายนก็ฉลองวัดแม่พระปฏิสนธินิรมนแห่งเหรียญอัศจรรย์ท่าเรือคลองเตยหรือว่าเราเคยรู้จักกันดีในนามของวัด โรงหมูนั่นเองนะครับมิสซาเวลา 10 น.นะครับโดยคุณพ่อที่บวชครบ25ปีนะครับแล้วก็วันเดียวกันเลยเวลา 10:30 น.นะครับฉลองวัดพระคริสตกษัตริย์นครปฐมนะครับโดยคุณพ่อรัตนศักดิ์กิจสกุลเป็นประธานนะครับอันนี้พี่น้องก็ต้องเลือกไปแล้วนะครับเพราะเวลาเดียวกันเลย2วัดนี้นะครับแล้วก็ปลายเดือนสุดท้ายแล้ววันเสาร์ที่29พฤศจิกายนนะครับฉลองวัดนบุญอันเดรบางภาษีโดยคุณพ่อสุรสิทธิ์ชุ่มศรีพันธ์อุปสังฆราชเป็นประธานนะครับอันนี้ข่าวประชาสัมพันธ์จบแล้วทีนี้ มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจจากคริสต์สร้างสรรค์ให้พี่น้องได้ติดตามนะครับอย่าลืมไปติดตามคอนเทนต์แรกเลย ที่เพิ่งออกอากาศไปเมื่อวันไหนเอ่ย พุธที่ผ่านมานี้เองนะครับกับคริสต์
ยี่ฮี
นี่สองท่านนี้นะครับเราเจอกันในรายการคริสต์ถึงกันเป็นประจำ
ทำท่าดิ
นี่นะครับกับบทเพลงล่าสุดก็คือเพลงอะไร
พระองค์คือชีวิต
ชีวิตของ
ของ
นี่นะ
ฉัน
ฉัน
ครับใครเป็นพิธีกรเดี๋ยวพี่น้องต้องไปเปิดดูนะครับ Facebook YouTube คริสต์สร้างสรรค์หรือสแกน
โอเค
QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือว่า
โอกาสขึ้นเยอะหน่อย
search คำว่าคริสต์ถึงจังพระองค์คือชีวิตของฉันก็ได้นะครับเราก็จะมาวันพุธเว้นพุธสลับกับคริสต์ไลฟ์ทอล์กนะครับนี่ก็พี่น้องก็มาติดตามได้นะครับ แล้วก็เอาวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับหลังจากผ่านไป1ปีเต็มครับบรเดอร์ปัญญาจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมวันบวชพระสงฆ์ของคุณพ่ออภิกรโกมลพิทักษ์ชัยนะครับเอ๊ยยังเป็นอ๋อไม่ใช่สงฆ์ใหม่แล้วสงฆ์เกือบใหม่ <chuckles> ของสังฆมณฑลเชียงใหม่นะครับตอนนั้นไปจัดพิธีบวชพระสงฆ์ที่ลำปางแล้วพ่อก็เลยมีโอกาสได้ไปร่วมแล้วก็เลยพาพี่น้องได้ไปเยี่ยมชมบ้านเนเล็กนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ที่ลำปางหลังจากที่ได้รับเทียบเชิญจากคุณพ่อสราวุธมา
ครับ อ๋อ
ตั้งแต่ปี22อ่ะผ่านมา2ปีอ่ะตอนนี้ผ่านมา3ปีแล้วพ่อเลยเพิ่งมีโอกาสได้ไปนะครับ ไอ้ที่นั่นก็มี
อ๋อเคยจัดรายการครั้งหนึ่งไอ้แนะนำบ้านเนรหรือเปล่า
ใช่
ช่วงปีพระพอดี
ใช่ตอนนั้นปี 22 บราเดอร์ศรีประเสริฐ
ที่มีบราเดอร์ซีประเสริฐเป็น อยู่บ้านเนรใช่
ใช่ตอนนั้นก็ถามทั่วไปแต่ยังไม่ได้พาไปเยี่ยมชมแต่ว่ารอบนี้จริงๆก็ถามว่าก็ไม่ได้ <chuckles> คือ เยี่ยมชมแต่บริเวณข้างนอกแต่ก็ไม่ได้เข้าไปข้างในเพราะว่าตอนนั้นเขาใช้ พื้นที่อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่า
ครับ
จัดพิธีบวชพระสงฆ์ด้วยนะครับแต่ว่าย้อนไปดูเหตุการณ์กันละกันอันนี้เป็นของที่ระลึกสำหรับบราเดอร์เอ้ยของสำหรับคุณพ่ออภิกร ครบ1ปี <chuckles> บวชเป็นพระสงฆ์เกือบจะครบ1ปีแล้วนะครับแต่ว่าวันจันทร์เนี้ยวันจันทร์ที่3พฤศจิกายนนะครับที่ YouTube ช่อง Chris on Tour พี่น้องสแกน QR Code ได้นะครับเราก็จะมาจันทร์เว้นจันทร์อย่างนี้นะครับก็ติดตามกันได้ วันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็เป็นเรื่องราวของบ้านเนเล็กลำปางวันจันทร์ที่แล้วก็เป็นเรื่องราวของ7วัดสังฆมณฑลจันทบุรี สัปดาห์ก่อนนู้นวัดนบุญเทเรซาหนองจอกแล้วก็นู่นเลยวัดพระวิสุทธิวงศ์ลำไทรปทุมธานีรวมไปถึงคอนเทนต์อีกมากมายในช่อง Chris on Tour พี่น้องอย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะครับนี่แล้วก็ช่อง Chris Live Talk ก็ไม่น้อยหน้านะครับเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วพ่อก็สัมภาษณ์บราเดอร์ดรีมรัชนนท์กองโฉมในนามของนามปากกาความฝันกับน้องอันนานี่บราเดอร์เสือจริงๆตอนนั้นบราเดอร์เสือพยายามจะเข้ามามีส่วนร่วมในรายการใน EP นั้น แต่ว่าหาวิธีเข้ามาไม่ได้
ใช่ครับ
วันนั้นนะครับ
ใช่วันนี้ก็เลย หาเหมือนกันนะตอนแรก
ตอนแรกก็หาเหมือนกันแต่ว่าได้แล้วนะครับนี่แต่ว่ารู้จักน้องอันนาดีเพราะว่าอะไร
<laughs> ครับ อยู่เซนต์จอห์นด้วยกันครับ
นะครับเป็นสัตบุรุษเซนต์จอห์นนี่ เขาสองคนมา บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานใหม่นะครับชื่อว่าเก็บน้ำตกใส่กระเป๋านะครับพี่น้องก็ไปติดตามย้อนหลังได้สแกน QR Code เนี่ย ที่ YouTube ช่อง Chris Live Talk นะครับคนละช่องกับที่เราออกอากาศอยู่ตอนนี้นะพี่น้องก็ไปติดตามได้แล้วก็ถ้าพี่น้องสนใจนี่หนังสือเล่มใหม่ Pocket จะบอกเป็นหนังสือแรงบันดาลใจดีๆเล่มใหม่ของความฝันและอันนาเลยนะครับพี่น้อง ติดตามได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาเป็นของขวัญปีใหม่ เพียงราคาปกติ165 บาทเขาบอกว่าถ้ามาจากคริสต์สร้างสรรค์ลดให้เลยเหลือ160 บาทนะโอ้ราคาน่ารักขนาดก็กำลังน่ารักจริงๆอยู่ข้างหลังพ่อขออภัยไม่ได้เอามาให้ดู
ความฝันของบัดเดิลดรีม
นะครับ เนี่ยเข้าไปดูใน Facebook ความฝันโอ้เขาเพิ่งเปลี่ยนโลโก้ใหม่ขออภัยด้วยพ่อยังไม่ได้อัปเดตแคปชั่นนะครับแต่ว่าเป็นรูปผีเสื้อในเวอร์ชั่นใหม่ที่มีคำว่า Dream ด้วยนะครับพี่น้องลองดูโลโก้ใหม่ของเขาแล้วก็ดูว่ามันสะกดคำว่า Dream ยังไงแล้วก็ทักทายมาในคอมเมนต์เราก็ได้นะครับแต่ว่าท่านใดที่สนใจหนังสือเก็บน้ำตกใส่กระเป๋าก็ไป ส่งข้อความไปใน inbox ในเพจความฝันได้นะครับ นี่โอเคโรงเรียนเซนต์โดมินิกยังคงเปิดรับสมัครนักเรียนชายหญิงปีการศึกษา 2569 นะครับพี่น้องสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับเตรียมสอบประเมินความรู้วันพุธที่ 17 ธันวาคมแล้วก็นี่ขายของให้สังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีของบเดอร์กระตุนะไอ้ของบเดอร์เสือนะครับ <laughs> วิทยาลัยเทคโนโลยีดอนบอสโกสุราษฎร์ก็เปิดรับสมัคร นักเรียนเนาะปวช ปวสนะครับมีหลากหลายสาขาเลยนะครับก็ติดต่อสแกน QR Code ไปได้นะครับนี่สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางสุราษฎร์เนาะนะครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดมีข่าวประชาสัมพันธ์งานฉลองวัดหรือกิจกรรมกลุ่มองค์กรต่างๆพี่น้องส่งเข้ามาได้นะครับทาง Inbox ใน Facebook Page คริสต์สร้างสรรค์หรือว่าทางอีเมลใหม่เรามีอีเมลทางการของพวกเราแล้วนะครับชื่อว่า คริสต์สร้างสรรค์ @gmail.com นี่นะครับพี่น้องก็ส่งข่าวมาได้นะครับส่งมาแต่เนิ่นๆพ่อก็จะมาช่วยประชาสัมพันธ์ให้ในช่วงโต๊ะข่าวประชาสัมพันธ์แบบนี้นะครับ